สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ฉลาดในวัยชราพื้นที่เล็กๆแห่งนี้ที่เราตั้งใจมอบความรู้เคล็ดลับ และแรงบันดาลใจให้พี่น้องผู้สูงวัยได้ใช้ชีวิตอย่างมั่นคงแข็งแรงและมีความสุขทุกเช้าหลายคนอาจไม่เคยรู้ว่าเพียงแค่การเริ่มต้นวันใหม่ด้วยวิธีเล็กๆน้อยๆในห้องนอนของเราเองสามารถสร้างความแตกต่างอย่างยิ่งใหญ่ ให้สุขภาพขากล้ามเนื้อและการทรงตัวได้ตลอดวัน เชื่อหรือไม่ว่าหลังอายุ หกสิบ ปีไปแล้วกล้ามเนื้อส่วนขาน่องและสะโพกของเราจะค่อยๆลดขนาดลงอย่างเงียบๆทุกครั้งที่เราลุกจากเตียงแบบรีบร้อนเกิดอาการหน้ามืดโซซัดโซเซหรือล้มโดยไม่ทันตั้งตัวนั่นคือสัญญาณว่าร่างกายกำลังขอความใส่ใจการหายใจลึกๆสามครั้งก่อนลุกนั่งให้มั่นคงแล้วค่อยๆหมุนข้อมือข้อเท้าเพียงไม่กี่วินาทีอาจดูเล็กน้อยแต่ช่วยปลุกการไหลเวียนเลือดสู่สมองและขาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยังไม่พอการเปิดม่านรับแสงแดดอุ่นๆยามเช้าแค่ห้านาทีช่วยกระตุ้นวิตามินดีตามธรรมชาติ ทำให้กระดูกแข็งแรงลดความเสี่ยงขาเปราะง่ายอีกเคล็ดลับที่หลายคนมักมองข้ามคืออย่าปล่อยให้ท้องว่างนานเพราะหากเราไม่รับประทานอะไรเลยร่างกายจะสลายกล้ามเนื้อมาใช้พลังงานแทนไขมันทำให้ขาอ่อนแรงเร็วขึ้นลองทานมันเทศนึ่งครึ่งหัวไข่ต้มหรือข้าวโอ๊ตเบาๆเป็นการเปลี่ยนจังหวะชีวิตที่คุ้มค่า เช้านี้ลองทำตามพร้อมกันนะครับเพื่อให้เรายืนเดินและใช้ชีวิตด้วยขาที่มั่นคงไปได้อีกนานอย่างภาคภูมิใจเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้ตั้งแต่ในห้องนอนของเราเองค่ะ หัวใจสีแดงส่องแสงแวววาว ในช่องคอมเมนต์ถ้าไม่ให้พิมพ์ศูนย์ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ร่างกายของคุณจะเริ่มสูญเสียกล้ามเนื้อโดยเฉพาะที่ขาอย่างช้าๆหลังอายุ หกสิบเอ็ด ในสาเหตุหลักที่ทำให้เดินไกลไม่ได้ลุกจากเก้าอี้ยากขึ้นมีแนวโน้มล้มบ่อยขึ้นและในที่สุดต้องใช้ไม้เท้ารถเข็นหรือแม้กระทั่งดูแลเต็มเวลาสำหรับผู้สูงอายุนับล้านในแต่ละปีคือภาวะกล้ามเนื้อลีบสิ่งที่น่ากังวลที่สุดสำหรับฉันคือการสูญเสียกล้ามเนื้อไม่ได้สร้างความเจ็บปวดไม่มีไข้หรืออาการตะคริว มันแทรกซึมเข้ามาอย่างเงียบๆขาของคุณจะรู้สึกหนักขึ้นในเช้าวันหนึ่งอีกวันหนึ่งคุณก้าวลงจากฟุตบาทแล้วเซไปเล็กน้อยคุณคิดว่าเราคงแค่อายุมากขึ้นวันหนึ่งคุณต้องใช้แขนทั้งสองข้างดันตัวเองขึ้นมาเพื่อยืนอย่างไรก็ตามนั่นไม่ถูกต้องทั้งหมดแก่ตัวไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณอ่อนแอแต่เป็นการสูญเสียสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้คุณยังดูแลตัวเองได้คือความแข็งแรงของขาตามที่สถาบันสูงอายุแห่งชาติของสหรัฐระบุหากไม่มีการดูแลผู้ใหญ่อายุเกิน หกสิบ อาจสูญเสียมวลกล้ามเนื้อขาสูงถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบ ปีและไม่ใช่แค่ความงามห่อรอ คือความแข็งแรงเท่านั้น คุณจะเสียการทรงตัวเมื่อสูญเสียกล้ามเนื้อขาความเสี่ยงการล้มจะเพิ่มขึ้นก้าวเดินสั้นลงช้าลงอาจถึงขั้นลากเท้าการไหลเวียนโลหิตแย่ลงเคลื่อนไหวยากขึ้นและไขมันหน้าท้องเพิ่มขึ้นกระดูกบางหลับไม่สนิทอยากอาหารน้อยลงลืมง่ายสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดคือความรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในร่างกายที่ไม่ให้ความร่วมมืออีกต่อไปทำไมจึงเป็นแบบนี้ในตอนเช้าเพราะร่างกายเข้าสู่ภาวะขาดอาหารหลังจากนอน เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงหากไม่รับประทานอะไรหลังตื่นร่างกายจะเริ่มใช้กล้ามเนื้อเป็นพลังงานซึ่งอันตรายมากสำหรับผู้สูงอายุที่สร้างกล้าม เนื้อได้ช้าลงขาของคุณจะอ่อนแอลงตั้งแต่เช้าตรู่หากไม่หยุดยั้งด้วยอาหารที่เหมาะสม กล้ามเนื้อขาคือกลุ่มกล้ามเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย ดังนั้นหากสูญเสียสมดุลจะเสียไปหมดการไหลเวียนโลหิตที่ขาลดลงเกิดปัญหาต่างๆ เช่น ตะคริวขาสั่น ชาหรือรู้สึกเสียวซ่าที่ขาและเดินหรือขึ้นบันไดก็มีปัญหา ดังนั้นผู้สูงอายุที่ไม่ได้ป่วยรุนแรงก็ยังอ่อนแรงขยับตัวน้อยลง และต้องพึ่งพาผู้อื่น ในที่สุดข่าวดีคือถ้าคุณเริ่มแก้ไข แต่เนิ่นๆร่างกายยังสามารถฟื้นฟูตัวเองได้คุณช่วยให้กล้ามเนื้อฟื้นคืนเสริมความแข็งแรงของขาป้องกันตะคริว และที่สำคัญที่สุดคือคงความเป็นอิสระไว้ได้หากคุณเริ่มต้นพรุ่งนี้เช้า ด้วยอาหารที่เหมาะสม โปรดติดตามต่อไปฉันจะบอกว่าอาหารชนิดใดที่นักวิทยาศาสตร์ยกให้เป็นพันธมิตรกล้ามเนื้อขา และเมนูอาหารเช้าง่ายๆที่อาจเปลี่ยนวิธีเดินวิธีลุกจากเก้าอี้ และคุณภาพชีวิตของคุณหลังอายุ หกสิบ สมชายอายุ หกสิบเก้า ปีเดิม เป็นวิศวกรโยธาเดินทางทั่วไทยปีนป่าย ตามภูเขาลุยป่าทำงานบนโครงสร้าง โดยไม่เคยรู้สึกเหนื่อยแต่ทุกวันนี้ตอนตื่นนอนเขากลับรู้สึกว่าขาไม่ใช่ของตัวเอง เขาตึงบางครั้งเท้าหนักเหมือนตะกั่วบางวันก็ชาจนขยับยากก้าวแรก หลังตื่นเหมือนเครื่องจักรที่ขึ้นสนิมวันหนึ่ง ขณะออกไปรับหนังสือพิมพ์เขาเดินสะดุดขอบประตูแล้ว ลื่นล้มแม้ไม่เจ็บมากแต่เขากลัวเพราะรู้สึกสูญเสียบางอย่างไม่ใช่เพราะการล้มสมชายเคยคิดว่ากำลังขาของตนเป็นเรื่องปกติภรรยาก็สังเกตเห็นเขาเดินช้าลงเดินไม่มั่นคงต้องใช้มือทั้งสองดันเขาทุกครั้งที่ลุกขึ้นจากโซฟาไม่ค่อยอยากเดินออกกำลังกายตอนเช้าอีกต่อไป เธอสังเกตว่าสามีเป็นตะคริวที่ขาบ่อยขึ้นในตอนกลางคืนสมชายไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงไม่มีเบาหวานไม่มีข้ออักเสบหมอเรียกอาการนี้อย่างลับๆว่าวัยเกินหกสิบเป็นช่วงที่สูญเสียกล้ามเนื้อเงียบๆแต่รุนแรงโดยเฉพาะขาที่ต้องรับน้ำหนักตัวทรงตัวและช่วยให้ลุกขึ้นจากระเบียงห้องรับแขกหรือห้องน้ำได้หลังจากล้มสมชายเริ่มค้นคว้าเองพูดคุยกับนักโภชนาการดูคลิปอ่านบทความ เขาได้เรียนรู้สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยนึกถึงเลยคือสิ่งที่กินตอนเช้ามีผลโดยตรงต่อความแข็งแรงของขา จากนั้นเขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไม่งดมื้อเช้าอีกต่อไปไม่ดื่มกาแฟดำตอนท้องว่างเพื่อสร้างกล้ามเนื้อใหม่ฟื้นฟูการไหลเวียนเลือดลดอาการขาอ่อนแรงช่วยการทรงตัวและที่สำคัญที่สุดคือลุกขึ้นยืนได้โดยไม่ต้องกลัวล้มอาหารเช้าของเขาไม่ต้องหรูหราแต่อุดมด้วยสารอาหารที่ร่างกายต้องการ ผ่านไปสามสัปดาห์สมชายเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงลุกจากเตียงได้สบายไม่ลังเลหรือรู้สึกหนักขาอีกต่อไปอาการตะคริวหายไปกลับมาเดินเล่นในบ้านและออกไปสวนสาธารณะตอนเดือนที่สองเดินได้ต่อเนื่องทุกเช้าเกือบสองกิโลเมตรทุกวันนี้เขามักบอกภรรยาผมรู้สึกเหมือนได้ขาคืนมาอีกครั้งแค่ปรับกิจวัตรประจำวันเล็กน้อยโดยไม่ต้องใช้ไม้เท้าหรือคนช่วยสมชายก็สามารถมีขาแข็งแรงและอิสระได้แม้อายุเกินหกสิบซึ่งหลายคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ คุณเองก็ทำได้ไม่ต้องอาศัยโชคแค่รู้จุดเริ่มต้นต่อไปฉันจะพาคุณไปรู้จักอาหารเช้าห้าอย่างที่สมชายเลือกใช้และผู้สูงอายุอีกหลายพันคนใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อสร้างขาที่แข็งแรงมั่นคงและไว้ใจได้ที่สุดอาหารเช้าที่ดีที่สุดคือไข่ต้มไม่มีอะไรง่ายและได้ผลเท่าไข่ต้มหรือไข่ลวกสำหรับฟื้นฟูกล้ามเนื้อขาไข่มีกรดอะมิโนที่จำเป็นเกือบครบถ้วนในการสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะไข่แดงที่อุดมไปด้วยวิตามินดี บี สิบสอง โคลีนและลูซิเนีย ซึ่งช่วยกระตุ้นการสร้างโปรตีนกล้ามเนื้อเป็นพิเศษ โดยเฉพาะขาที่สูญเสียกล้ามเนื้อง่าย หลังอายุ หกสิบ งานวิจัยมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์พบว่าผู้สูงวัยที่กินไข่ สองฟองทุกเช้า แปด สัปดาห์กล้ามเนื้อขาแข็งแรงขึ้น และพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้นไข่ ยังช่วยเสริมระบบประสาท และลดความเสี่ยงล้ม ซึ่งเป็นอันตรายสำคัญของผู้สูงอายุ วิตามิน บี สิบสอง ในน้ำไข่ยังช่วยเคลือบใยประสาทส่งสัญญาณระหว่างสมองกับขาดีขึ้น ทำให้เดินมั่นคงเซน้อยลงสะดุดน้อยลงไข่ ยังให้ธาตุเหล็กชนิดที่ร่างกายดูดซึมได้ดีส่งเสริมการไหลเวียนและออกซิเจนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อขาเพราะผู้สูงวัยมักขาดธาตุเหล็กกินไข่ทั้งฟองโดยไม่แยกไข่แดงภายใน สามสิบถึงหกสิบ นาทีหลังตื่น จะได้ประโยชน์สูงสุดไข่ต้มหรือไข่ลวกดีที่สุดเพราะไม่มีไขมันส่วนเกินลองเจียวไข่กับผักโขมหรือมะเขือเทศดู ผักทั้งสองชนิดอุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและแมกนีเซียมช่วยดูแลกล้ามเนื้อขาส่วนล่างทุกเช้าไข่ฟองเดียวคือเกราะป้องกันการเสื่อมของกล้ามเนื้อขาเงียบๆและถ้าทำต่อเนื่อง สามสิบ วันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงขาแข็งแรงขึ้นตะคริวน้อยลงไม่ต้องใช้มือยันทุกครั้งที่ลุกขึ้นอาหารเช้าที่สองคือข้าวโอ๊ตโรยเมล็ดเจียข้าวโอ๊ตให้พลังงานกล้ามเนื้อได้ยาวนานเหมือนไข่ และเมื่อกินคู่กับเมล็ดเจียยิ่งดีสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการขาแข็งแรง ข้าวโอ๊ตมีใยอาหารเบต้ากลูแคนลดการอักเสบ ช่วยดูดซึมสารอาหารที่สร้างกล้ามเนื้อขาและควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเมื่อควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีร่างกายก็ใช้โปรตีนและแร่ธาตุที่สร้างกล้ามเนื้อขาได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นสำหรับผู้สูงอายุที่ระบบเผาผลาญถดถอย ในวัย หกสิบ ปี ซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญมากเมล็ดเชียยังอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าลบสามแคลเซียมโพแทสเซียมและแมกนีเซียมสารอาหารสำคัญทั้งสี่นี้ช่วยรักษาการหดตัวของกล้ามเนื้อให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ควบคุมสัญญาณประสาทและมีประโยชน์อย่างยิ่งในการป้องกันอาการขาเป็นตะคริว โดยเฉพาะตะคริวกลางคืนอันเจ็บปวดการเดินหรือการยืนนานอาจทำให้ขาเกร็งแต่แมกนีเซียมในเชียช่วยคลายกล้ามเนื้อลายโพแทสเซียมยังช่วยให้การส่งออกซิเจนและสารอาหารไปถึงหน่วยกล้ามเนื้อเล็กๆที่มักถูกมองข้ามในร่างกายส่วนล่างของคุณโดยรักษาสมดุลอิเล็กโทรไลต์และส่งเสริมการไหลเวียนของขา วิธีทำก็ง่ายผสมข้าวโอ๊ตม้วนสามช้อนโต๊ะกับน้ำหรือนมถั่วต้มจนข้าวโอ๊ตนุ่มแล้วเติมเมล็ดเชียหนึ่งช้อนโต๊ะคนให้เข้ากันเพื่อความหวานตามธรรมชาติและสารต้านอนุมูลอิสระสามารถตกแต่งด้วยกล้วยหอมหั่นแว่นหรือบลูเบอร์รี่สดเสิร์ฟขณะอุ่นภายในหนึ่งชั่วโมงหลังตื่นเช้าผู้สูงอายุที่เปลี่ยนมาทานข้าวโอ๊ตผสมเชียในตอนเช้ารายงานว่ามีความมั่นคงในการยืนมากขึ้นเมื่อยืนนานหรือเดินขึ้นบันไดอาการเจ็บขาลดลงและความอึดในระหว่างวันดีขึ้นตะคริวกลางคืนที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งมักหายไปซึ่งเป็นสัญญาณชัดว่ากล้ามเนื้อได้รับการดูแลที่จำเป็นเพื่อฟื้นตัว ข้าวโอ๊ตไม่ใช่แค่เมนูอาหารเช้าธรรมดาผู้ที่อายุเกิน หกสิบ สามารถรักษาความแข็งแรงความเป็นอิสระ และมีส่วนร่วม ในกิจกรรมชีวิตอย่างเต็มที่ได้ โดยอาศัยหลักฐานที่มั่นคงนี้รายการอาหารเช้าที่ สาม คือกล้วยหอมเหตุที่กล้วยถูกขนานนามว่าเม็ดอิเล็กโทรไลต์ธรรมชาติสำหรับคนสูงวัยไม่ใช่เรื่องบังเอิญกล้วยเป็นหนึ่งในผลไม้ที่ดีที่สุด ในการป้องกันตะคริวขาส่งเสริมการไหลเวียนปรับปรุงการหดตัวของกล้ามเนื้อและช่วยรักษาความแข็งแรงของขาผู้ที่อายุเกิน หกสิบ เนื่องจากอุดมไปด้วยโพแทสเซียม กล้วยมีประสิทธิภาพยิ่งเมื่อทานทันทีหลังตื่น เพราะร่างกายมักขาดแร่ธาตุสำคัญประมาณ สี่ร้อย มิลลิกรัมของโพแทสเซียม หรือราว สิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการรายวันอยู่ในกล้วยขนาดกลางโพแทสเซียมจำเป็นต่อการรักษาแรงดันไฟฟ้าข้ามเยื่อหุ้มเซลล์กล้ามเนื้อ และทำให้กล้ามเนื้อประสานงานเคลื่อนไหวได้อย่างลื่นไหลเมื่อขาดโพแทสเซียมกล้ามเนื้อมีแนวโน้มที่จะหดตัวผิดจังหวะหรือเป็นตะคริวทำให้คุณรู้สึกขากระตุกตอนจะผ่อนคลาย ปัญหานี้พบได้บ่อยในผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่ใช้ยาขับปัสสาวะหรือดูดซึมแร่ธาตุลง จากการศึกษาของ Harvard University พบว่าผู้สูงอายุที่ทานกล้วยบ่อย มีโอกาสเป็นตะคริวขาลดลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ขาดอาหารที่อุดมโพแทสเซียมกล้วยยังมีวิตามิน บี หก สูง ซึ่งสำคัญต่อการสื่อประสาทช่วยให้สมองและกล้ามเนื้อขาสื่อสารได้ดีขึ้น ปรับปรุงการทรงตัวและการประสานการเคลื่อนไหวขณะเดิน อย่างไรก็ตามกล้วยไม่ได้เหมาะกับทุกคน หากคุณเป็นเบาหวานชนิดที่สองควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด หรือมีโรคไตเรื้อรังอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่ง หรือหัวใจเต้นผิดจังหวะในบางกรณีควรเลือกกล้วยดิบสักหน่อย เพราะน้ำตาลน้อยกว่า และมีแป้งทนย่อยมากกว่าช่วยชะลอการย่อยและรักษาระดับน้ำตาลให้คงที่เวลากินกล้วยที่เหมาะสมที่สุดคือหลังอาหารเช้าหลัก ทันทีไม่ใช่ตอนหิวเพื่อป้องกันการพุ่งของน้ำตาล เพื่อเสริมการดูดซึมสารอาหารและรักษาระดับพลังงานให้สมดุล คุณสามารถใส่กล้วยในข้าวโอ๊ตผสมกับเชียหรือทานกับกรีกโยเกิร์ตสื่อเพื่อรักษาสมดุลอิเล็กโทรไลต์ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ ที่ไม่มีปัญหาสุขภาพพื้นฐานจำเป็นแค่กล้วยลูกเล็กหนึ่งลูกตอนเช้าเพื่อปกป้องกล้ามเนื้อขาปรับปรุงการก้าวเดินและชะลอการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อตามธรรมชาติกล้วยย่อยง่ายราคาไม่แพง แต่เมื่อใช้ให้ถูกวิธีกล้วยจะทำหน้าที่เป็นโล่ขาขั้นเทพมอบความแข็งแรงความมั่นคงและความเชื่อมั่นในตัวเองเมื่อคุณเริ่มวันใหม่ รายการอาหารเช้าที่สี่คือกรีกโยเกิร์ตกรีกโยเกิร์ตเป็นตัวเลือกอาหารเช้าที่ดีที่สุด หากคุณต้องการหยุดยั้งการสูญเสียกล้ามเนื้อเล็กๆที่เกิดขึ้นในตอนกลางคืนกรีกโยเกิร์ตมีโปรตีนเกือบสองเท่าของโยเกิร์ตทั่วไปและมีเนื้อสัมผัสแน่นครีมมี่เพราะผ่านการกรองสามครั้งเพื่อลดของเหลวกรีกโยเกิร์ตมีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่อายุเกิน หกสิบ ที่ต้องการรักษาและเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาดื่มโปรตีนเคซีนย่อยช้า ในขณะที่คุณนอนหลับร่างกายจะเข้าสู่ภาวะสลายโปรตีนกล้ามเนื้อเพื่อเป็นพลังงานเมื่อรวมกับการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนและเมตาบอลิซึม ตามอายุที่ทำให้การสร้างกล้ามเนื้อลดลงยิ่งทำให้ผู้สูงอายุกังวลการสลายกล้ามเนื้อจะดำเนินต่อไปหากไม่ทานโปรตีนที่เหมาะสมทันทีหลังตื่นโดยเฉพาะที่ขาซึ่งได้รับผลกระทบจากกิจกรรมการไหลเวียนและฮอร์โมนที่ลดลงเลซีนซึ่งเป็นกรดอะมิโนหลักที่กระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนในกล้ามเนื้อประมาณ สิบเจ็ด กรัมของโปรตีนคุณภาพสูงมีอยู่ในกรีกโยเกิร์ต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม นอกจากนี้กรีกโยเกิร์ตยังอุดมไปด้วยแคลเซียม และวิตามินดีส่งเสริมสุขภาพกระดูก และการประสานงานระหว่างประสาทกับกล้ามเนื้อ ซึ่งจำเป็นต่อการทรงตัวที่ดีและการเดินที่คล่องตัวโปรไบโอติก ในโยเกิร์ต ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องประโยชน์ต่อสุขภาพลำไส้ยังช่วยเพิ่มการดูดซึมสารอาหาร และลดการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของขาตามการศึกษาของ Maastricht University ในเนเธอร์แลนด์ผู้สูงอายุที่ทานเคซีน ยี่สิบ กรัมทุกเช้า และออกกำลังกายเล็กน้อยพบว่าความแข็งแรงขาดีขึ้นในเวลาเพียง หก สัปดาห์ นอกจากนี้กลุ่มนี้ยังมีอาการตะคริวขาลดลงในตอนกลางคืน และทรงตัวดีขึ้น แต่ไม่ใช่ทุกคนจะทนทานกรีกโยเกิร์ตได้ดีควรมองหาผลิตภัณฑ์ปราศจากแลคโตส หากคุณมีปัญหาทางเดินอาหารหรือแพ้แลคโตส หรือพิจารณาทางเลือกจากนมแพะหรือนมแกะ ซึ่งย่อยง่ายกว่าหลีกเลี่ยงโยเกิร์ตร้านค้าชนิดหวานจัดหรือรสเทียม ซึ่งอาจทำให้เกิดการอักเสบรบกวนการฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดในผู้ที่อายุเกิน หกสิบ กรีกโยเกิร์ตควรบริโภคภายในหนึ่งชั่วโมงหลังตื่น หรือตอนประมาณครึ่งชั่วโมง หลังออกกำลังกายเบาๆในตอนเช้าเพื่อประโยชน์สูงสุดเติมเบอร์รี่ไม่หวานซินนามอน หรือเมล็ดเชียเพื่อเพิ่มรสชาติ และคุณค่าทางโภชนาการกรีกโยเกิร์ตคือพันธมิตรระยะยาวเพื่อขาแข็งแรงด้วยโปรตีนสูงย่อยง่าย และปรับใช้ได้หลากหลายช่วยให้คุณตื่นเช้ามาพร้อมพลังความมั่นคง และพร้อมลุยไอเทมอาหาร เช้าที่ ห้า คือแซลมอนย่างกระทะ สัปดาห์ละอย่างน้อยสองครั้งให้ใส่แซลมอนหรือปลามันอย่างปลาแมคเคอเรลและปลาซาดีนในมื้อเช้าของคุณหากต้องการปรับปรุงการฟื้นฟูกล้ามเนื้อขาหลังวัย หกสิบ กรดไขมันโอเมก้าลบสาม โดยเฉพาะ พี เอ และ ดี เอช เอ ซึ่งพบมากในปลาพวกนี้เป็นสารทรงพลังที่ช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลินลดการอักเสบในกล้ามเนื้อ และเพิ่มการดูดซึมโปรตีนในเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเมื่อทำงานร่วมกัน สารเหล่านี้ช่วยให้ผู้สูงอายุฟื้นฟูความแข็งแรงขา และชะลอการฝ่อตัวของกล้ามเนื้อตามธรรมชาติ ผู้ที่อายุเกิน หกสิบห้า ที่ทานปลามันสองมื้อ ร่างกายมวลกล้ามเนื้อต้นขาเพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับผู้ที่กินแต่มื้อเนื้อแดงหรือไม่กินปลาเลยตามงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารอเมริกัน Journal of Clinical Nutrition ยิ่งน่าทึ่งไปกว่านั้น คือกลุ่มที่กินปลามีความสามารถในการเดินดีขึ้น สมดุลร่างกายดีขึ้น และโอกาสตกหกลดลง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากความอ่อนแรงของขาแล้วมันทำงานอย่างไร กรดไขมันโอเมก้าลบสามลดการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งเป็นพลังอันเงียบแต่ทำลายกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะบริเวณช่วงล่างของร่างกาย นอกจากเป็นแหล่งโปรตีนย่อยง่ายแล้ว ปลาแซลมอนสุก หนึ่งร้อย กรัม ยังให้โปรตีน ยี่สิบ กรัม พร้อมวิตามิน บี สิบสอง และ ดี ที่จำเป็นต่อการส่งสัญญาณระหว่างเส้นประสาทและกล้ามเนื้อ ช่วยประสานงานระหว่างสมองและกล้ามเนื้อข้อตวนใจ วิธีง่ายสุดคือผัดแซลมอนสดในน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ สาม สี่ นาทีแต่ละด้านเสิร์ฟกับมันเทศ นึ่งผักลวกหรืออะโวคาโดบางชิ้น เพื่อมื้อเช้าที่สมดุลทั้งแร่ธาตุโปรตีน และไขมันสูงถ้าเช้าไม่ว่างให้เลือกแซลมอนรมควันที่ไม่ใส่น้ำตาล หรือทานอาหารเสริมโอเมก้าลบสามแบบคุณภาพดี อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่า การรับประทานอาหารธรรมชาติ ยังได้สารอาหารครบถ้วนกว่าอาหารเสริมถ้าเคยมีปัญหาย่อยไขมันไขมันพอกตับหรือคอเลสเตอรอลสูงให้กินปลาในช่วงท้องว่างยามเช้า และเริ่มด้วยปริมาณเล็กๆ เลือกปลาอบหรือนึ่งแทนทอดลดลงเหลือสัปดาห์ละครั้งหากท้องอืดหรือย่อยช้า และปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับการเสริมเอนไซม์ย่อยอาหาร ปลามันอย่างแซลมอนให้มากกว่าแค่โปรตีน พวกมันทำหน้าที่เหมือนน้ำหล่อลื่น ตามธรรมชาติ ในร่างกายทำให้กล้ามเนื้อนุ่มยืดหยุ่น และพร้อมฟื้นตัวสำคัญที่สุดคือช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพของกล้ามเนื้อขาเมื่ออายุมากขึ้น แม้อายุจะขึ้นเลขสองหลักการกินแซลมอนสักมื้อในทุกสัปดาห์ก็เป็นการลงทุนครั้งใหญ่ เพื่อให้คุณยืนเดินและใช้ชีวิตอย่างมั่นใจ มื้อที่ซ่อนแร่ธาตุธรรมชาติคือมันเทศ นึ่งโรยเกลือทะเลเซลติก ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นว่าวันนี้จะแนะนำเมนูนี้ ไม่ใช่ของเสริม ไม่ใช่ซูเปอร์ฟู้ดราคาแพง แต่เป็นวัตถุดิบพื้นบ้านที่แทบทุกครัวมีมันเทศ นึ่งราดเกลือทะเลเซลติกเล็กน้อย ฟังดูธรรมดา แต่ผลลัพธ์ลึกซึ้ง หลังคืนอันเหน็ดเหนื่อยคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนในมันเทศจะช่วยฟื้นฟูไกลโคเจนในกล้ามเนื้อจุดเด่นคือแป้งในมันเทศ ไม่ดันระดับน้ำตาลเหมือนอาหารเช้าอื่นๆ แต่ให้พลังงานสม่ำเสมอป้องกันอาการอ่อนล้าของกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะขา ซึ่งเสี่ยงเป็นตะคริวปวดทึบ หรืออ่อนแรงเมื่อขาดเชื้อเพลิง ยิ่งไปกว่านั้นมันเทศเป็นแหล่งโพแทสเซียมแมกนีเซียมแมงกานีส และวิตามินซีล้วนเป็นสารอาหารที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ในขาควบคุมสัญญาณประสาทและต้านอาการขาอ่อนแอจากความผิดปกติของอิเล็กโทรไลต์ โดยเฉพาะแมกนีเซียมที่ถูกขนานนามว่าแร่ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ มันช่วยเสริมสมดุลขณะยืน หรือเคลื่อนไหวลดตะคริว และลดอาการตึง ส่วนเกลือทั่วไปต่างจากเกลือทะเลเซลติก เพราะเกลือทะเลไม่ผ่านกระบวนการกลืนกิน Trace Element มากกว่า แปดสิบ ชนิดที่ร่างกายและกล้ามเนื้อต้องการเพื่อการหดตัวที่ราบรื่น และป้องกันตะคริวเกลือเซลติก ไม่ดันความดันโลหิตเหมือนเกลือผ่านการขัดสีแต่ช่วยปรับสมดุลน้ำในเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเติมอิเล็กโทรไลต์สัดส่วนที่ถูกต้อง และเร่งการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อขา งานวิจัยจาก French Institute of Mineral Nutrition พบว่าเมื่อ เก้าสิบ วัน ผู้ที่ทานอาหารเช้าใยอาหารสูงเช่น มันเทศ นึ่ง พร้อมเกลือทะเลที่อุดมโพแทสเซียม และแมกนีเซียม จะมีสมดุลดีขึ้น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และโอกาสตกหลุมลดลงเกือบครึ่งวิธีใช้สุดง่ายโรยเกลือทะเลเซลติกเล็กน้อยบนมันเทศ นึ่งอุ่นๆ ครึ่งหัวทานก่อนมื้อหลักประมาณ สิบ นาที และดื่มน้ำอุ่นตามสเต็ปนี้จะช่วยปรับระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ตลอดเช้า และกระตุ้นการดูดซึมแร่ธาตุหลังหนึ่งสัปดาห์คุณอาจรู้สึกก้าวเท้าเบาขึ้นชาและตะคริวน้อยลงและลุกยืนได้คล่องตัวกว่าเดิมคนทั่วไปมักมองข้ามมื้อเช้าแบบนี้แต่สำหรับวัย หกสิบ มันคือระบบสนับสนุนเงียบที่ช่วยเก็บรักษาของมีค่าที่สุดชิ้นหนึ่งเมื่ออายุเพิ่มขึ้นคือการเคลื่อนไหวอย่างมั่นใจ นอกจากสารอาหารแล้วกิจวัตรเช้าง่ายๆยังช่วยฟื้นฟูและปกป้องความแข็งแรงขาได้มากเช่นการลืมตาปุ๊บดื่มน้ำอุ่น สองร้อยห้าสิบ มลผสมเกลือทะเลหรือเกลือหมาลายันเศษหนึ่งส่วนห้าช้อนชาหลายคนตื่นขึ้นมาพร้อมขาอึดอัดหรือยืนเซเพราะร่างกายขาดน้ำและอิเล็กโทรไลต์หลังนอนทั้งคืนนี้ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนลดความตึงประสาทและป้องกันตะคริว จากนั้นรอสักพักจิบอีกรอบแล้วกินมื้อเช้าข้อ สอง ใช้เวลาแค่ สาม นาที ฝึกยกขา และทรงตัวไม่ต้องใช้อุปกรณ์แค่ยืนตรงในห้องนั่งเล่นหรือห้องนอนยกขาข้างหนึ่งขึ้นจากพื้น สอง สี่ นิ้วค้างไว้ สิบ วินาทีแล้วสลับข้างทำห้ารอบต่อข้างท่าแค่นี้ช่วยพัฒนาสมดุล และการรับรู้ร่างกายลดโอกาสล้มตอนลุกจากที่นอนหรือออกจากบ้าน ห้องนอนมันยังช่วยบริหารกล้ามเนื้อน่องต้นขาและสะโพกที่มักลีบเล็ก ลงเร็วเมื่ออายุมากขึ้น ประการที่ สาม อย่าลุกจากเตียงเร็วเกินไปผู้สูงอายุจำนวนมากลุกเร็วเกินไปจนรู้สึกวิงเวียนโซซัสโซเซหรืออาจล้มได้ให้หายใจลึกสามครั้งนั่งช้าๆแล้วหมุนข้อมือข้อเท้า สองสาม รอบช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดไปยังสมองและร่างกายส่วนล่างควบคู่โภชนาการที่เหมาะสม พฤติกรรมง่ายๆไม่เสียเงินและประหยัดเวลานี้ช่วยสร้างหลักฐานความคล่องตัวความเป็นอิสระและสุขภาพขาที่ดีระยะยาว ประการที่สี่รับแสงแดดยามเช้าเพียง ห้า นาทีข้างหน้าต่างหรือระเบียง ให้แสงแดดตอนเช้าช่วยร่างกายสร้างวิตามินดีตามธรรมชาติเสริมความแข็งแรงกระดูกและช่วยดูดซึมแคลเซียมโดยเฉพาะข้อมือข้อเท้าใครที่มีอาการขาอ่อนแรงหรือมวลกล้ามเนื้อลดควรใส่ใจเรื่องนี้ให้มากแม้เป็นเรื่องง่ายแต่ช่วยวางรากฐานให้ขาแข็งแรงและกระตุ้นกลไกในร่างกาย ประการที่ห้าเมื่อตื่นนอนอย่าปล่อยให้ท้องว่างนานเกินไปหากปล่อยนานร่างกายจะเข้าสู่สภาวะแคตาบอลิกสลายกล้ามเนื้อมาใช้พลังงานหากทานอาหารมื้อใหญ่ไม่ได้ให้ลองกินเล็กน้อยเช่นมันเทศนึ่งครึ่งหัวไข่ต้มฟองหนึ่งหรือข้าวโอ๊ตเล็กน้อยแค่สิ่งเล็กๆก็เปลี่ยนจากการสลายกล้ามเนื้อเป็นซ่อมแซมและฟื้นฟูขาของคุณจะเริ่มฟื้นตัว วันต่อวันหากทำตามห้าขั้นตอนยามเช้าและเทคนิคอาหารเช้าที่บอกไปอาการยืนแล้วโซซัดโซเซจะหายความกลัวตะคริวกระทันหันจะหมดไปสำคัญกว่านั้นคุณจะรู้สึกถึงการได้ควบคุมร่างกายอีกครั้งแทนที่จะปล่อยให้มันควบคุมคุณทุกเช้ามีหนึ่งโอกาสสำคัญมีเวลาไม่นานที่จะตัดสินใจวันนี้ขาคุณจะอ่อนแรงลงอีกหรือคุณจะทำอะไรบางอย่างเพื่อรักษาความมั่นคงความแข็งแรงและอิสระของตัวเอง ก่อนจะจากกันไปในวันนี้อยากให้ทุกคนลองทบทวนสิ่งที่ได้ฟังและได้เรียนรู้จากวิดีโอนี้นะคะเชื่อว่าหลายคนอาจจะเพิ่งรู้ว่าเพียงแค่ปรับพฤติกรรมยามเช้าในห้องนอนของเราเองก็สามารถช่วยให้กล้ามเนื้อขาแข็งแรงการทรงตัวดีขึ้นและลดความเสี่ยงการหกล้มได้มากกว่าที่คิดใครจะไปเชื่อว่าการหายใจลึกๆก่อนลุกหมุนข้อมือข้อเท้ารับแสงแดดเบาๆและกินอาหารเช้าเล็กน้อยจะกลายเป็นเกราะป้องกันความอ่อนแรงในวัยชราได้อย่างดีเยี่ยม แล้วคุณล่ะคะจากทั้งหมดนี้คุณได้แนวคิดอะไรกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันบ้าง ช่วยพิมพ์บอกกันหน่อยในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้สักข้อสองข้อก็ได้ค่ะว่าสิ่งไหนที่คุณจะเริ่มทำตั้งแต่พรุ่งนี้เช้าเป็นต้นไปเพื่อให้ขาของคุณยังแข็งแรงเดินเหินได้มั่นใจและไม่ต้องกลัวตะคริวหรืออุบัติเหตุในบ้านอีกต่อไป เสียงของคุณความคิดเห็นของคุณมีค่าและเป็นกำลังใจให้เราทีมงานฉลาดในวัยชรามากๆนะคะถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้เพื่อนหรือคนที่คุณรักได้รับรู้เคล็ดลับดีๆนี้ไปด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องของเราเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆที่เราจะนำมาฝากคุณเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ